โอ้แม่ เสียดายลอตเตอรี่มากเลยเนี่ยมันร่วงหายที่ไหนก็ไม่รู้
เอาหน้าแม่เลขหน้าสามตัวไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งซะหน่อย
น่าเสียดายวันดีๆของพ่อวันนี้ มันหายไปกับสายลมแล้วอะ
อืมนี่วันดีๆของเราอาจจะไม่ใช่วันที่ถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะ แค่พ่อเนี่ยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่อย่างนี้แม่ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดของแม่แล้ว
งั้นก็ขออวยพรให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ขอให้บ้านเราเนี่ยรักกันอย่างนี้ตลอดไป
อีกอย่างนึงคือขอให้ลูกเราสองคน รักกันปรองดองกันสามัคคีกัน งั้นจุดเทียนเป่าเค้กกันดีกว่า หยัง
พี่เอ็นพี่ยอด พี่เอ็นพี่ยอด
เอ้า เก๋นี่เอง
นี่พี่ยอดนี่ใช่ลอตเตอรี่ของพี่หรือเปล่า
ฮะ
ฉันเห็นทำตกอยู่หน้าบ้านอะตอนพี่กลับมาพี่ล้วงกระเป๋าจ่ายค่าวินอะทำร่วงตอนนั้นเปล่า
ให้ดูดิ เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเก๋
โอ้ยขอบคุณมากใช่ใช่ขอบคุณมากเลยที่เก็บไว้ให้นะ
น่ารักจังเลย
ไม่เป็นไรเลยพี่ฉันเองก็ต้องขอบใจพี่เอ็นเหมือนกันที่ช่วยเตือนสติฉันอะ คิดไปคิดมานะการที่มีเพื่อนบ้านดีๆที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยมันก็ดีกว่ามานั่งทะเลาะกันให้ปวดหัวเนาะ
ดีจังเลยน่ารักอ่ะ อุ้ย เอ้า นี่วินมอเตอร์ไซค์กับไอ้คนที่ทะเลาะกันมันนั่งรถไปด้วยกันแล้วเหรอเออดีเนาะ ลูกสองคนเนี่ยดูเป็นตัวอย่างเลยนะทุกคนถ้าไม่ขัดแย้งกัน รักกันสามัคคีกันนะ ครอบครัวก็จะเข้มแข็ง ครอบครัวก็จะอบอุ่น
อืม
และสิ่งดีๆก็จะตามมาเห็นไหมลอตเตอรี่พ่อยังกลับมาเลยเนี่ย อุตส่าห์ถูกตั้งสามตัวหน้าเนี่ยโอ้ย
ยอด แกถูกเท่าไหร่นะ
สามตัวหน้าแม่
ฮะ สามล้านห้า
เย้ ไม่ใช่เธอไปดูแม่สิ
โอ้ยเอาให้หลานมันดู